สวัสดีครับ วันนี้ธนาจะพาไปเที่ยวที่ บ้านหัวตะพาน อำเภอหัวตะพาน จังหวัด อำนาจเจริญนะครับ ที่นี่คือฟาร์มควายไทยไปควายโลกของคุณประสิทธิ์ครับ
ไม่สมบูรณ์ตรงนี้ข้อมันก็
นะครับ
มาเร็วๆเข้ามาอ่ะเธอเดินมา
กระโดดมันก็พัง
เดินมาลูกมันเดินมา เป็นซุปตาแล้วคนในซุปตาซุปตา
สบาย
คนที่มีเชือกของสีแดงกันเหรอสบาย
สบายหนึ่งข้างในก็เป็นข้างใน
ตัวนี้ชื่ออะไรนี่
นี่ชื่อมังกรเป็น ตอนนี้ จัดการเอาตรงนี้ออกให้หมดก่อน
ที่ติดตรงนั้นเป็น
ควายไทยไปควายโลกนะครับ
บ่อ
ใช่ครับอันนั้นเป็นบ่อเอาไว้ให้ควายเขาลงไปตอนเช้า
ที่นี่คือฟาร์มควายไทย คุณสิทธิ์ที่นี่มีควายกี่ตัวนะ ชิสิ
สามสิบแปดสามสิบเก้าตัว
สามสิบแปดตัวนะครับ ชื่อฟาร์มว่าอะไรนะฟาร์มชื่ออะไรนะ
ประมาณธันวา ควายไทยไปควายโลก
ควายไทยไปควายโลกนะครับ ไม่ธรรมดาเลยดูควายเยอะมากจริง
บ่อตรงนั้นลึกไหมคะ
ควายเยอะมากจริง
สามเมตร
อ๋อสามเมตรก็
ใช่
เออ ชื่อควายไทยไปควาย
แต่ก่อนนี้
ควายเล็ก
โลกนะครับ
แต่ก่อนมีฝูงไก่ป่าเป็นร้อยตัวเลยเด้หมาจิ้งจอกมาเอา
เอาช่วงก่อนมาที่มันมี
น้องมีจิ้งจอกด้วย
มา
มีไข่
เขาก็มี
มาจากตรงไหนอ่ะ
ประสิทธิ์จะได้มีไข่นกอยู่ไปไหนละไข่นก มีตะกร้าไข่นก
ไข่นกไข่นกอันนี้เหรอ
แต่ก่อนเธอทำตะกร้าไข่นกไว้ไม่ใช่เหรอ
หมาจิ้งจอกมาเอาหมดกันยังไป
ตะกร้าไหม ในตะกร้า
มันนี่อีกาก็มาเอาส่วนพวกที่ฟักอยู่ข้างล่างมันก็มาหอบไปทั้งแม่ทั้งลูก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก่อนเป็นร้อยตัว ฝูงไก่
หันหน้ามาหันหน้ามา มีทั้งไก่
ฮะ
มีทั้งนกป่า มีทั้ง
ควายตัวผู้กับตัวเมียดูยังไงคะ
มันจะมีไข่
ราคาอะไรแพงกว่ากัน
อ๋อแต่ว่าตัวผู้กับตัวเมียก็คือมีเขาทั้งคู่ใช่ไหม
มีเขาทั้ง
เขาสั้นเขายาวไหมท่าน
ไข่กว่าข้างใน
ประสิทธิ์ไอ้ที่เมียหรือพูดนี่ เขายังน้อยอยู่นะ เขายังเล็กอยู่เนาะ
ใช่เขาจะมีน้อยอยู่
เรียนยังไงยังไงยังไง
ก็จะอยู่ของเขาเขาก็จะจำพ่อเขาได้
เอาเหรอเขาจะวิ่งเข้าคอกเขาเองละสิ
ไม่แล้วเรา
ใช่
เริ่มแรกอะค่ะ
มันจะ
เขาจะรู้ว่าใช่ไหม
เราแบ่งเขายังไงอะ
ฮะ
เริ่มแรกเราแบ่งเขายังไงว่าตัวไหนอยู่คอกไหนยังไง
อายุไหม แบ่งตามอายุไหมว่าอายุเท่าไหร่อยู่คอกไหนไหม
อ๋อไม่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 ตอนแรกก็ตอนที่เอามาแรกๆเนี่ยก็อยู่กับแม่ลูกติดกันใช่ไหมแล้วแม่ลูกที่มันก็ขยายลูกออกแล้วก็จะให้มันอยู่ใกล้ๆกัน ทีนี้พอเขาอยู่คอกของเขาชินแล้วก็ไปจับคอกเขาได้
น้ำข้างล่างเยอะมากเพื่อน
ใช่
น้ำเต็มเลยรอบนี้
ใช่ปลาช่อนตัวเท่านี้เนี่ยนี่มันกินปลากินหอย ตัวตัว
ใช่ปลานั่นไหมปลาที่เขาเป็นข่าว
ปลานิลปลาอะไร
ปลาหมอคางดำ
ปลาที่เป็นข่าวน่ะปลาอะไรก่อน
อ๋อปลาหมอคางดำมาเกี้ยง
มีไหมปลาหมอคางด
<laughs> ไม่มี อุ้ยแต่ว่าไปกรุงเทพตะกี้เดินดูตะกองที่เดินผ่านปลาหมอเต็มเลย
เอาประสิทธิ์ ทำไมเขาอยู่นอกคอกทำไมเป็นหมานอกคอกไอ้เป็นวัวนอกคอก
ตรงนี้แม่ตายแล้วแม่ก็ขายแม่ไป
แล้วเขาไม่มีคอกเหรอ
มีแต่ว่าเขา
ำไม่เข้า
เขาเขาไม่เข้าอืมเขาไม่เข้า
เป็นควายนอกคอกเหรอลูก ควายนอกคอก
ก็เลยต้องให้อยู่
แล้วตอนกลางคืนนี้เข้าคอกหมดทุกตัวไหมคะ
ก็อยู่แบบนี้ของเขาครับใช่เขาอยู่แบบนี้ของเขา
มันก็จะอย่างนี้เหรอ อืม
เออ
แล้วได้เก็บที่ตัว
เออ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ควาย ยังไง
ตอนนี้ไผ่ไผ่ไผ่
นางเป็นผู้หญิงนะ
ผู้หญิงเหรอ
ไผ่พยอมกับไผ่ไผ่พยอมกับไผ่ไผ่งาม
พ่อแม่เขาชื่อไผ่เขาก็เลยลูกชื่อไผ่ใช่ไหมคุณ
ใช่ใช่
อืม
พ่อแม่เขาตระกูลไผ่ไผ่อะไรนะพ่อแม่เขาชื่อไผ่อะไรนะ
ไผ่ทอง
ไผ่ทอง
อ้วนท้วนสมบูรณ์มาก
ตัวนี้สวยมาก
ทอง
เลย
ประสิทธิ์ตัวนี้สวย
ถูกตัวนี้มีคนมาขอซื้อกูห้าแสนกูไม่ขายเลยนี่ตัวนั้น
ใช่ ฉันว่าตัวนี้สวยดิ
ใช่ตัวนี้สวย
นั่นนะพี่น้อยเนาะ
อ้วนท้วนสมบูรณ์มากเลยอ่ะ
นู่น เมื่อเต็มวัยแดนนี่ชบาเพียงดาวหนึ่งจะสวยที่สุดหนึ่งที่หันหน้ามา
ตัวนี้สวยมากเลยอะ ตัวไหนตัวไหน
ไอตัวนี้เหรอ
หาเราเนี่ย ไม่ตัวนู้นตัวที่สองนู่น ตัวนั้นจะสู้ตัวนั้น
ตัวข้างหลังนู้นเหรอคะ
ใช่ตัวนั้นจะสวยที่สุดชบาเพียงดาวตัวนั้นน่ะ
อืมแต่ตัวเนี้ยเขาสวยนะ
ตัวนี้เป็นลูกสาวเพชรอุดร
ตัวนี้ body สวยเนาะ
ใช่ตัวนี้เป็นลูกสาวของไม่แน่ใจว่าเป็นลูกสาวของลุงเพชรควายที่ราคาเกือบร้อยล้านนี่ตัวเนี้ย
แต่ตัวนี้สวยฉันชอบตัวนี้เหมือนกัน
อืม
เออ
ขี้ในแดนนี่เมตรหนึ่งนะนี่ เมตรหนึ่งนะนี่
ความสูงเหรอ
เออที่ขึ้นมานี่
ทับถมกันนะนะ
เธอขายไปสิเพื่อนจะรวยได้ตังค์
ยังไม่ขายว่าจะปรับปรุงพื้นดินของเรา
มันต้องมีลานป่า